นี่ก็คือ The Big Pura ซึ่งเป็น ที่เคารพนับถือสูงสุด
Okay, the big Achintya.
อยู่ในนี้ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า เป็น ผู้ที่ปกครองในบริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ Name
Achintya.
อาจินเตีย
Achintya, yes.
ก็คือผู้ที่ปกครอง ถ้าเป็นบ้านเราก็หิ้งหอแต่ที่นี่ก็คือเป็น สถานที่สถิตของเทพต่างๆ ที่รักษาบริเวณตรงนี้อาจินเตียนี้เป็น บอสใหญ่ก็คือคนสูงสุด แล้วก็จะมีการเข้าทรง เมื่อคืนนี้ผมได้มีโอกาส เห็นขบวนการของชาวฮินดูถือธง แห่หน้ากากไปตามถนน ต่างๆ สอบถามเจ้าหน้าที่ใช้ภาษาใบ้นะครับเขาก็บอกว่า ก็จะ เห็น พิธีนี้4 วันครั้งหนึ่งหรือนานๆครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นโชคดีครับที่เรามาฮัลโหล นี่ผมเข้ามาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จินเตียนี่ก็พรรคพวกชาว
Yes.
อินเดีย
The Om Padmasana, this way to Achintya.
อาจินเตียถือว่าเป็นบอส
Padmasana?
ให
Yes,
ญ่ของที่นี่
Padmasana Achintya.
แล้วสถานที่ตรงนี้ name
To Pura.
ปูปุรา
Pura, yes.
อินโดนีเซีย
Pura Indonesia to speak English temple.
ปู รา โอ้ temple ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะบอกว่า temple นี่ก็คือความอลังการของอินโดนีเซียนะครับโดยเฉพาะ
Naga.
นากา
Naga.
นี่ก็คือพญานาค
Naga, yeah.
ก็คือพญานาค
Security to Naga.
คอยคุ้มครอง
Yes.
คอยคุ้มครองบริเวณนี้ นี่ครับก็คือ สีสันที่ผมได้มีโอกาสมาอินโดนีเซีย และโดยเฉพาะบาหลีนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าสุดยอดจริงๆแต่บาหลีท่านต้องรู้นะครับว่าท่านควรจะมาดูตรงไหน นะครับไม่ใช่ว่ามาแล้วก็เป็นบาหลีทั้งหมดนะครับ สถานที่ที่จะไฮไลท์ที่สุดก็คือ ดูบุส ดูบุต
Ubud.
อูบุตภาษาของชาวอินโดนีเซียเขาก็บอกดูบุต
Ubud.
อูบุต ซึ่งเป็นเขาบอกว่าดูบุตแห่งนี้เนี่ย เป็นสถานที่ที่ มีประติมากรรม ของท้องถิ่นมากที่สุดเขาบอกว่าต้นกำเนิดอยู่ตรงนี้นะมากที่สุด โดยเฉพาะดูบุตนะครับ จะมีสถานที่ ที่จำหน่ายของที่ระลึกแล้วเป็นสถานที่ที่ คนฮินดูนะครับมากที่สุด แล้วจะมีพิธีกรรมต่างๆนะครับในแต่ละช่วงในเทศกาลเขาจะมีความเชื่อและความเคารพนับถือนะครับ อย่าง กับศาสนาพุทธของเรานะครับ ก็จะควบคู่กันไปฮินดู ที่นี่นะครับถ้า เรามานะครับ จะเห็นความสะอาดของเขาค่อนข้างจะเยอะกว่าที่ประเทศเนปาลนะครับต้องยอมรับว่าที่นี่เขา ดูแลค่อนข้างจะดีกว่าแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นระเบียบกว่า โอเค